สาบบายดี้อนี้เฮาสิาพาคขี่รถล้อเบิ้งโครงการขยายเส้นทางนครหลวงเวียงจันทน์หาแขวงเซนญาบุรีเป็นนเลิกการติดตามเป็นน้ำกันเดอ้อผู้ผู้น้อยนี้ก็เป็นผู้ที่สูงสั้นกว่ามู่ เดี๋ยวห้าสิบห้าไปเบิ้งความสูงสั้น ปีนขึ้นมาวอกสูงๆเพิ่นสีตัดสลบลงมาบานนี้เพิ่นสีตัดสลบลงมาปูนทางเขามากอะอยู่ปุ๊บทางเขามากไหมตไกใจแล้วก็ปีนขึ้นมานี่ตอนนี้เพิ่นกำลังตัดสลบเดียวห้าสิบห้านยังไปบ่งก่อนเพิ่นให้ข้า กาะเพิ่นกระลังตัดสลบตัดสลบลงมา ตอนนี้กบเบาเวาหกโมงพอดีหกโมงพอดีเพิ่นพักเฮดเวเพราะว่าเพิ่นเฮดเวนีตอนนี้เป็นตอนพักหกโมงแรกเลนะนะพอดีเพิ่นพักเวผู้ใด,ดเพิ่นจึงป้อยเข้าไปนะเพิ่นพักเวแล้วเพิ่นจึงได้ป้อยเข้าไปทางเส้นนี้มันก็มีทางเว้นอยู่เด้อ ทางเว้นนี่กายโคข,ข้ามแม่น้ำโขงเมืองปากไ่มันน้อยหนึ่งละมันมีทางเว้นเบื้องขวามึงทางเว้นล่อน้ำโขงลงไปเื่อเมืองสนข้ามเลยทางเว้นเช่นนะั้นแต่ว่าเฮ้าสีเยอะมากทางนี้ก็เยอะมากเก็บบรรยากาศท่ายวิดีโอเฮเอฟซี FC, ทุกท่านได้เบิ้งว่าโครงการขยายเส้นทางนครหลวงเมืงจันท์หาแขวงเซญ่าบุรี ไปฮอดเชลเลอร์แล้วเท่าะไเยะเก็บบรรยากาศเธอเบิ้งอะนะผู้น้อยนี้ก็เป็นผู้ผู้ใญ่ผู้น้่นนี้ก็เป็นผู้ใญ่เป็นผู้ที่สูงสมโค้นผู้น้่นนี้ก็จากโขค้าแม้น้ำโคองไปหาอันบ้านโน้นสวรรค์นี่ก็ระยะทาง45กิโลเมตรบ่มีบ้านค้นได้มีแต่ผู้แบบนี้เลย มีแต่ผู้แบบนี้ระยะแตน็นโคข้าไม่น้ำโคงไปหาบ้านโน้นสวรรค์ที่สิบห้าล้านนีมีมูลนขาการก่อสร้างอยู่แป6นลอยล้านกว่าบาทผืนในแบ่งเป็นกุ้มบริษัทเป็นกุ้มเป็นกุ้มไปจนหอดไส้เดนแล้วข้อลงเยงจันพอและ ตอนนี้ก็ะคำได้แล้วโบหัวกล้องโทรศัพท์เฮานี่มันสีโฟกัสได้สำเร็จนี่นะผู้ซึ้อว่าเป็นโมโมโมสซโลอยู่เดี๋ยวนี้ก็พกโมงป่ายเลยเป็นเอาเลิกกับติดตามเพื่อนำการเด้อเดี๋ยวเฮาสีขี่รถลอกไปเบิง้งได้สำเร็จกับเอาสำนันเพราะว่า กองโทรศัพท์แล้วมันโฟ,ฟกัสบย่ยเยอะได้ผู้ตัวนี้กับเพิ่นกับตัดลงนี้ได้ตัวนี้ก็เป็นผู้น้อยน้อยนี้กันเพิ่นกับตัดลงไป เ,เกิเหตุทางเว้นไว้อยู่ทึ่งอยู่บนรถจกกายรถจกไปก็เป็นเป็นทางเพิ่งกำลังตัดดิเลอกลือก,ก,กอยู่ได้ตัวนี้เป็นผู้น้อยๆอย่อนี่พุ่นนะเส้นทางอยู่ปู้นเลยแดงๆเข้าเห็นทางหน้าคนเลยเสเส้นทาง ตัดสลบลงบกเลายลาเพิ่นสิโบ้เฮิร์มีความสูงสั้นโบ้เฮ oh ิร์กายระว่หาง10%หา15%นี่นะตัวที่มันสั้นสุดๆกับโบเฮิร์เกิน15%นี่นะตัวนี้นี่ตอนนี้นี่สั้นแห้งได้เดี๋ยวนี้ได้ๆเข้าขี่รถไปเดี๋ยวนี้นี่สั้น ทันีเห็ดแล้วนี่ท่าว่าเพิ่นเห็ดแล้วก็ประมาณ10 12ิบเปอร์เซ็นต์สิหเปอร์เซ็นต์หน้าทางนี่กว้างกว้าง10เมตรเพิ่นสิบปูหยางกว้าง10เมตรหน้าทางเฉพาะบนปูหยางะนะกว้าง10เมตร คาดหมายเพน้นหนีปี 2, 2, ส,อป 2, สองสองพันสิบสองปีสองพันสิบสองคือเลวปีสองพันสิบสองกับพ่นและเดิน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 ซิปพุ่นและเดินซิปคือจะเห็นเพ้นนั่นเข็นไว้ย่นอยู่ปลายอยู่ปลายอันนะั้นนะอยู่บนโขข้ามแม่น้ำคลองเพราะพ่นติดไปลายไว้ก่ะอยู่โขข้ามแม่น้ำคลอง บนนี้ก็ปู้สมคนไะี่บนนี้ก็บปูอุ่นนะคลุบคลับคลุบคลับล,ล,ล,ลงไปโบ้สัน่นแทวบนนี้กระปเซลิกหนึ่งลงไป ตัวนี้เป็นทางเก้าในตัวเราเห็นอยู่ทางหน้านี่นะทางเก้าทางเก้านี่กว้างแต่5เมตรหนึ่งได้กว้าง5เมตรตัวเว้นตกดินแล้วพอดีตัวเว้นซองขึ้นมาตัวดแดงๆนะโอ้หมดงามวเว้นโฉบขึ้นมาโอ้งามเลยขำแห้งเลยเดี๋ยวนี้นะหกมงคึงเลย กองก็โฟกัสบ่ได้ไปเลยมุงเขิงเลยนี่นะเดี๋ยวสีซออหาบอลจอดแล้วก็ทายบอลน,นั้นงามๆในกอนบุดนะเ,นเท่นี้เป็นเทที่งามอยดีเล็กเท่วนี่เป็นเทที่งามหลาย,เ,เ,ททาายเพราะว่าเ้ายู่จุดนี้นีเฮ้าเรียวเห็นน้ำขอบ น้ำของขออยูน้ำของกเห็นลักกะเลวเห็นผู้เป็นน้อยเป็นน้อยเบิ้งถ้ามาเพินเห็นแล้วนี่โอ้เป็นจุดทรงมิวในนอนแถวนี้โอ้งามงามแถวนี้เป็นอาเลิกกาติดตามเป็นน้ำกันเนอร์เดี๋ยวห้าสิบห้าไปเบิง Hot ้งอดคุ้นแหละ ปีนผู้น้อยน้วินละกะารลงมลง้มฟูกกโอ้ยกองโฟกสัสบอดายแห้ง,งโโลแล้วกองโฟกัสบอดายแล้วเป็นโมโซโลเลยเป็นโมโซโลเลย สำหรับคลิปนี้ขอจบสำนีก่อนเด้อขอจบสำนีก่อนขอครอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์อยู่ด้านลุมขอครอบเจอ